ซึ่งจากที่เพื่อนๆได้ถามว่า สะพานข้ามแยกบางกะปิเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงยังผมมาดูป้ายนะครับเขายังไม่เขียนว่าเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเขาว่าเปิดใช้ ห้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเปิดใช้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงยังครับ เพื่อนๆคนไหนรู้ก็บอกหน่อยนะครับ แต่ตอนนี้ ตรงถนนลาดพร้าวรถติดมากเลยนี่คือสภาพการจราจรติดขัดบนถนนลาดพร้าวนะครับ ติด แบบนี้เลย ซึ่งการจราจรเหล่านี้ไม่ได้ไปตรงถนนเสรีไทยนะครับก็เลยใช้ทาง ข้างล่างนะครับแต่ถ้าคนจะไปเสรีไทยนะครับก็จะใช้สะพานข้ามแยกบางกะปิได้นะครับจะเลี่ยงการจราจรติดขัดบริเวณนี้นะครับ บางทีคนไปถนนลาดพร้าวก็ปิดการจราจรตรงนี้นะครับคนที่จะขึ้นสะพานก็ไม่ได้ขึ้นนะครับเพราะว่าจราจรข้างล่างมันปิดอยู่นะครับแต่ต่อไปเมื่อเปิดใช้ตรงนี้นะครับก็จะมีเลนเข้าไปเลยนะครับ เนี่ยครับคนจะขึ้นสะพานก็ต้องอย่างนี้ครับต้องเบี่ยงขึ้นไปนั่นขึ้นสะพานเลย ก็เลยติดอย่างนี้ครับ ผมว่าน่าจะคืนผิวตรงนี้ให้เร็วเนาะคนขึ้นสะพานก็จะมีเส้นทางเบี่ยงเข้าไปขึ้นสะพานนะครับ อันนี้ต้องดูกันว่าเมื่อไหร่ทางรถไฟฟ้าเขาจะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้แล้วเสร็จนะครับ เดี๋ยวติดยาวเลยตอนนี้ ซึ่งเราจะเห็นว่าสะพานข้ามแยกจะโล่งมากเลยนะแต่ข้างล่างรถติดยาวเลย ซึ่งสะพานข้ามแยกนี้จากถนนลาดพร้าวไปลงเสรีไทยหน้านิด้านะครับ และก็รับรถจากหน้านิด้ามา ลงถนนลาดพร้าวนะฮะ ลงจุดนี้เลยนะครับเลยแมคโครไป เนี่ยครับลาดพร้าวฝั่งขาออกติดยาวเลย ได้ยินแต่เสียงนกครับดูสิที่ตึกนกเต็มเลยครับเนี่ย โหถ้าเป็นนกนางแอ่นจะได้เอารังแต่นกเอี้ยงไม่ไหวว่ะมีแต่ขี้ ส่วนฝั่งขาเข้าก็ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ฝั่งขาออกติดยาวเลยสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย